และนี่ก็คือการผจญภัยในแบบ Fisch ผมจะทำให้ได้100 วัน ซึ่งนี่ก็จะเป็น part แรก เริ่มด้วยวันที่ 1 ถึงวันที่ 20 ผมได้โพสต์ test คนดูไปในชุมชน
กำลังตัดคลิปมาอยู่ 90% แล้ว จะมีใครรอดูไหมนะ
คนกดไลค์ทั้งหมด7ไลค์
คือน้อยจนแมลงวันบินผ่านยังต้องเบรกส่วนคอมเมนต์
พี่เล่นแบบตกปลาใครก็ต้องชอบครับ
คือได้ยินแบบนี้ผมก็ชื่นใจ ผมไม่ชอบแบบตกปลาผมด้วย
โอ้โห อนาคตผมมืดยิ่งกว่าแปดด้าน
ผมได้แต่
ปลอบใจตัวเอง
ซึ่งคลิปนี้ก็ขอตั๋วเข้าชมคนละ1ไลค์
ถ้าคุณจ่ายค่าตั๋วมาแล้ว
เชิญไปรับชมกันเลย
คือผมหมายถึงโฆษณา Bubble Shop อะครับ
ได้โปรดสุดหล่ออย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณาเลยนะครับ ร้าน Bubble Shop บริการต่างๆใน Roblox ครบจบ
แล้วก็มีบริการอะไรบ้างอะพี่
บริการเติม game pass สามารถเติมได้ทุก map ที่มีระบบ gift เลย บริการจำหน่ายไก่ตัน map Fisch Blox Fruits King Legacy และบริการรับฟาร์ม ใน map ตกปลา มีให้เลือกหลายราคาเลยทีเดียว และมีบริการอื่นๆอีกเพียบเลย ใครที่สนใจปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ ราคาประหยัดพร้อมรับประกันความปลอดภัย
เปิดมาวันที่ 1 รับเงินจากตัวเกม 400 เหรียญ ซึ่งเราก็มีแค่เบ็ดเริ่มต้นในตอนนี้เพิ่มกับเลเวล1และเงินอีก 400
ผมเดินมาทักทายกับชาวบ้าน ชาวบ้านบอกว่าสวัสดีชาวประมงหน้าใหม่ คนคนนี้เขาชื่อว่าปีแอร์ เขาจะมอบ quest เริ่มต้นให้กับเรา quest แรกที่ผมได้มาก็คือจับปลาชนิดใดก็ได้ 3 ตัว
Perfect
สำหรับการตกปลาในครั้งแรกของผมก็ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่
เอ้า คือเผลอกดเช็คผิดจังหวะก็ต้องทำการกดใหม่หมดเลย แต่เนื่องโดยว่าผมมีประสบการณ์ในการตกปลาบน Stardew Valley อย่างโชกโชน เพราะฉะนั้นอันนี้จะไม่ได้ยากสักเท่าไหร่หรอก
ยากกว่านี้ผมก็เจอมาแล้วเชื่อสิ
และนี่ก็คือปลาตัวแรกที่ผมตกได้ น้ำหนัก 2.8 กิโลกรัม ในวันที่ 2 ผมก็ตกปลากันต่อ อุ้ยอะไรอะอ๋อเวลเพิ่ม
หลังจากที่ตกปลาครบ 3 ตัวเราก็ทำการกลับมาคุยกับปีแอร์และนี่ก็คือภารกิจที่เราได้มาใหม่ ซื้อเบ็ดตกปลาแบบใดก็ได้มา1คัน แล้วก็ทำเงินให้ได้ 500 จากการขายปลาว่าแล้วเราก็ไปเริ่มทำภารกิจกันเลย
โดยช่วงแรกเบ็ดก็ไม่ดี เหยื่อก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นเราก็จะตกปลาตามยถากรรมไปก่อน
อ้าวแต่ในรอบนี้ผมได้ปลากระพงแดงน้ำหนัก 6 กิโลกรัมแถมเป็นสีลุงอีกด้วยนะปลากระพงแดงสีลุง
แปลกอยู่นะครับว่าไหม และตัวต่อมาที่ผมตกได้ก็เป็นตัวใหม่ที่มีชื่อว่าแมคเคเรล
น้ำหนักแค่ 1.1 กิโลกรัมอ่ะ
ส่วนอันนี้ปลาเท้าผมรู้จักมันมีลักษณะคล้ายแซลมอนเลย อย่าว่าแต่ลักษณะเลย ไม่ว่าจะเนื้อหรือรสชาติก็เหมือนแซลมอน
และสำหรับรอบนี้ผมไม่ได้ตั้งใจตกเท่าไหร่ก็ทำให้ผมตกปลาพลาดไปคันเบ็ดขาด
และแล้วมันก็ถึงเวลาที่ผมจะเอาปลาที่มีมาขาย มาดูกันว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่ ก็กดขายไปหมดเลยยกกระเป๋า
ได้มาทั้งหมด 542 ถือว่าภารกิจสำเร็จ
และแล้วเราก็มีเงินเพียงพอที่จะซื้อเบ็ดใหม่ ซึ่งเบ็ดนั้นก็คือเบ็ดพลาสติกนั่นเอง และก็ตามต่อด้วยการมารับรางวัลภารกิจจากปีแอร์แล้วก็กลับมาตกปลาหาปลาไปขายเพื่อที่จะได้เงินมากยิ่งขึ้น และถ้าว่าคุณผู้ชมเบื่อการดูผมตกปลาวนไปมาอยู่อย่างนี้ ผมก็แนะนำให้ไปซื้อไก่ตันมาเล่นเองเลยค่ะที่ร้าน Bubble Shop มีให้เลือกหลายสเปคเลย สามารถไปลองดูกันก่อนได้และในส่วนต่อมาผมก็จะนำปลามาขาย แต่ในรอบนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากเดิมเพราะผมอยากจะรู้ว่าแต่ละตัวที่ผมตกมานั้นได้ราคาเท่าไหร่ก็เลยลองกดขายทีละตัว ซึ่งราคาในแต่ละตัวก็ 10 20 30 40 10 20 30 10แต่ก็จะมีตัวที่มือที่ชื่อว่าพายได้ในราคาตัวละ 224 เหรียญเลย แล้วก็ปลากระพงแดงน้ำหนัก 4 กิโลขายได้ในราคา 200 เหรียญนำเงินที่ได้มาซื้อเรือ เพื่อที่จะไปออกเดินทะเลในราคา 700 เรียกได้ว่าเงินแทบจะหมดตู้ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ อ่ะเดี๋ยวเป็นชาวประมงหรือจะเป็นโจรสลัดลมทะเลที่โชยมาพร้อมเสียงคลื่นที่ซัดใส่เรือและเบ็ดพลาสติกคู่ใจในการตกปลาเกลือๆมันมีอะไร
สรุป กิน
feel good ไปกว่านี้ละจริงไหม
เข้าสู่ช่วงค่ำคืน
ในวันที่2หลังจากตกไปตกมาอยู่ 2-3 ตัวแต่ในรอบนี้ผมก็ได้มาเป็นชินุกแซลมอนน้ำหนักอยู่ที่32 กิโลกรัมเลยตัวใหญ่มากได้กล่องหลังจากเปิดดูก็มีปลาอยู่2ตัว
ตก
ในครั้งนี้ผมก็ตกได้ปลาที่มีชื่อว่า halibut น้ำหนัก100
แฮ
กิโลกรัมในชีวิตจริงเจ้าตัวนี้ตัวใหญ่มากหลังจากตกปลาอีก 2-3 ตัวผมก็ทำการเดินเรือไปยังเกาะที่อยู่ตรงหน้าเกาะนี้มีชื่อรอสลิดเบย์
ชีนุกแซลมอนอีกแล้วแต่รอบนี้เป็นตัวสีขาวน้ำหนัก16 กิโลกรัม
เจ้าปลาตระกูลนี้เป็นสปีชีส์ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสกุลปลาแซลมอนแปซิฟิกหลังจากตกปลาสักพักผมก็สังเกตเห็นน้ำวนผมก็เลยเดินเรือมาตกปลาใส่น้ำวนเลย
สุด คือในใจมันก็
คิดว่าจะได้ปลาอะไรเป็นพิเศษหรือว่าของ
พิเศษอะไรหรือเปล่าอะนะ
แต่แล้วทันใดนั้นตัวกับผมก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นพลาดท่าตกเรือตกไปยังน้ำวนที่มันอยู่ด้านหน้าแล้วเราก็โดนน้ำวนดูด
ไม่สามารถหนีออกมาได้
ลมหายใจออกซิเจนใกล้หมดและในที่สุดผมก็ตายตื่นขึ้นมาใหม่พร้อมกับความสลึมสลือตัดสินใจเดินเรือมาตกปลาที่เกาะข้างๆจุดเริ่มต้น
และ
สงสัยวันนี้ดวงจะดีได้ทูน่า100 กิโลกรัมมาอีก1ตัวทูน่า97 กิโลกรัมอีก1ตัวเจ้าทูน่าที่ผมได้2ตัวก่อนหน้าคือปลาทูน่าครีบเหลือง Yellowfin Tuna นั่นเองตกได้ปลากระพงแดงตอนรับเช้าวันใหม่วันที่3วันนี้มีอีเวนต์การกลายพันธุ์อัตราการจับปลากลายพันธุ์เพิ่มขึ้น 15% เดี๋ยวจะรอดูว่าจริงไหมและผมก็ได้ปลากระพงแดงอีกแล้วทำไมวันนี้มาบ่อยต่อด้วยแซลมอนในชีวิตจริงแฟนผมชอบกินมากและดูรอบนี้สิผมได้ปลาจิ๋วตัวเล็กสุดๆเลยแต่ทว่าในรอบนี้เราไม่ได้เป็นปลาแต่ได้เป็นกล่องสำหรับเหยื่อเอาไว้ตกปลานั่นเอง
จัง พอเปิดออกมาแล้วก็ได้เป็นกุ้ง4ตัว
นำปลาที่ได้มาขายผมตกตั้งนานแต่ได้เงินเพิ่มมาแค่536 เหรียญซึ่งนั่นก็เพียงพอ
ซึ่ง พอที่ผมจะซื้อเบ็ดใหม่แล้ว
carbon rod ในราคา 2,000 ไปอ่านข้อมูลมาในวิกิเนี่ยสำหรับเบ็ด carbon rod นั้นถือว่าเป็นเบ็ดที่ดีที่สุดสำหรับช่วงเริ่มต้นเลยมีข้อเสียอยู่บ้างคือความเร็วปลากินเบ็ดลดลงเล็กน้อย
โดย
10% แต่เพิ่มโชคให้เรา 25% ที่จะมีโอกาสได้ปลาหายากรับน้ำหนักได้สูงสุด
รับ
600 กิโลกรัมการตกปลาในรอบนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมจับตามองให้ดีในระหว่างที่ผมกำลังดึงคันเบ็ดเข้ามาก็มีสายฟ้าป๊อปแป๊บอยู่ที่ปลายคันเบ็ดด้วยการตกเจ้าตัวนี้ก็มีความยากอยู่เล็กน้อยสำหรับปลาที่ผมได้นั่นก็คือปลากระทงดาบไฟฟ้าน้ำหนัก223
และ
กิโลกรัมคือมันเป็นปลาที่โคตรของโคตรเท่เลย แล้วต่อมาผมก็ได้ปลาทูน่าครีบน้ำเงินหนัก184
น้ำ
กิโลกรัม
ว่าแต่ตัวผมยกไหวได้ไง
ทูน่าครีบน้ำเงินมาแล้วต่อด้วยปลาทูน่าครีบเหลืองตามกันมาติดๆแล้วนี่อะไรผมก็มองอยู่ตั้งนานมันคือแตงกวาดองทะเลการที่ผมตกได้เจ้าแตงกวาดองทะเลนั้นก็ทำให้ผมได้สมญานามมาว่า
ซึ่ง
The Hunter ในวันต่อมาเช้าวันที่4 ตกได้ปลาทูน่าครีบเหลืองแล้วผมก็ได้ปลาชนิดใหม่ที่ไม่เคย
ตก
drop มาก่อนภาษาอังกฤษคือ
ชื่อ
sailfish ส่วนชื่อภาษาไทยคือปลากระทงล่ม
ปาก และก็ได้ปลาซาดีนจ้ะ
ชื่อนี้ได้ยินบ่อยแต่คือตัวจะเล็กไปไหน
แต่แล้วตอนนี้ผมก็เลเวล9เป็นที่เรียบร้อย
เดินทางกลับมาขายปลาที่มีมาลุ้นกันนะครับคุณผู้ชมว่าปลาดาบไฟฟ้าของผมจะขายได้ในราคาเท่าไหร่ ได้ถึง 3,451 เหรียญในตัวเดียว จากมีตังค์ติดตัวเพียง 100 ตอนนี้กลายเป็น 4,595 เหรียญ ผมปลดล็อกสามารถซื้อเบ็ดตกปลา fast rod แต่จะขอข้ามเบ็ดนี้แล้วไปเอาเบ็ดต่อไปดีกว่า หวังว่าจะดีกว่า เดินเรือออกมาหาปลากันต่อ ก็คือในระหว่างนี้ก็ได้ปลาปกติทั่วไปเลยจนกระทั่งผมได้สมบัติมา เอ้ยผมได้สมบัติด้วยอ่ะ มันดูยังไงครับเนี่ย ก็นั่นแหละครับไว้จะลองไปดูว่าปลายทางนั้นมันจะมีอะไรต่อจากนั้นผมก็ตกปลามาจนค่ำไม่ได้มีตัวไหนน่าสนใจเป็นพิเศษ จนกระทั่งในรอบนี้ผมเจอกับปลาที่ตกอย่างยากลำบากแถมลด process speed ในการตกให้ช้าลงอีก 20%และปลาที่ผมจะได้นั่นคือตัวอะไร เฮ้ยปลา mythic น้ำหนักแค่ 1.1 กิโลกรัม
โอ้ตัวสีชมพูด้วยน่ารักจัด
นั่นแหละครับและตัวที่ผมตกได้ก็คือ mythic fish นั่นเองเช้าวันที่ 5 ต้อนรับด้วยการเลื่อนขั้นเป็นเลเวล 10ตัวต่อมาก็ได้เป็น frozen salmon โดนแช่แข็งแบบ น้ำแข็งจริงๆ แล้วก็รองเท้าบูทเนี่ยนะ
โอ้โหถามจริง
ตกตั้งนานต่อมาได้เป็นยางล้อรถปลาแปลกไม่มีของแปลกมาไม่ขาด และในรอบนี้ผมได้ปลาแบบซิกแซกอีกแล้วไม่ตกยากกว่าเดิมนิดนึง แต่ก็ลดความเร็วในการตก 20%อีกเช่นเคย
รอบนี้ต้องเป็นตัว rare แล้วแหละ
ใช้เวลาตกอยู่นาน แต่แล้วก็สำเร็จปลา cowbait ความ rare ระดับ legendary 2-3 วันมานี้ผมได้ปลา peak ๆเยอะนะ ตามต่อด้วยกล่องเหยื่อกดใช้งานโดยทันที ดูซิ cowbait ระดับ legendary ผมจะขายได้เท่าไหร่ ผมบอกเลยราคาพัน up แน่นอน จัดไปเลยวัยรุ่น ฮะ อะไรนะ ได้ 881 เหรียญเนี่ยนะ ส่วนปลา mythic สีชมพูที่เราได้มานั้น เมื่อขายแล้วก็ได้ราคาที่น่าพอใจอยู่ ถึงแม้จะน้อยกว่าที่คิดไปเยอะเลย หลังจากขายปลาทั้งหมดเสร็จผลประกอบการก็ได้มาทั้งหมด 7,961 เหรียญ เดินมาคุยกับชาวบ้านตรงนี้ กลายเป็นว่าเราได้รับภารกิจมาเพิ่ม ผมต้องใช้เหยื่อในการตกปลาให้ครบ 10 ครั้ง ซึ่งเหยื่อในเกมนี้ก็มีให้เราเลือกหลายรูปแบบเลย สามารถทั้งเพิ่มและลดความยืดหยุ่นความเร็วในการล่อได้ แต่จะได้โชคลาภแบบสุดๆไปเลย ได้แล้วขอแวะมาซื้อเบ็ดใหม่ก่อน เบ็ดนี้มีชื่อว่า Lucky Rod ราคาอยู่ที่ 5,250 เหรียญ ผมไม่แน่ใจว่าเบ็ดนี้เรียกว่าดีไหมนะ ถึงแม้ว่าจะเพิ่มโชค 60%แต่ก็ลดค่ารั่ว speed 30%และรับน้ำหนักปลาได้สูงเพียง 165 กิโลกรัม ต่อจากนั้นก็แวะซื้อเบ็ดเหยื่อล่อเพื่อให้เพียงพอต่อการทำภารกิจ ราคากล่องละ 120 ซึ่งเปิดมาผมก็ได้เหยื่อล่อตามนี้ กับหัวปลาอีก 6 ชิ้นระดับ legendary มาครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำภารกิจกันเลย ใช้เหยื่อล่อตกปลาให้ครบ 10 ตัว ตัวแรกผมได้เป็น sockeye salmon ตัวนี้คุ้นๆ เหมือนเคยเป็นอาหารประจำในเกม Minecraft ตัวที่2 sockeye salmon ตัวที่ 3 yellowfin tuna ตัวที่ 4ปลา halibut ตัวที่ 5ปลาเท้าส่วนอันที่ 6 เป็นกล่อง common คือเกลือ ในรอบนี้ตกได้ bluefin tuna น้ำหนัก 175 กิโลกรัมแต่เนื่องจากเหยื่อล่อที่ใช้อยู่หมดจึงทำให้ภารกิจไม่ได้นับต่อ โอเค นี่คือตัวที่ 7 mullet ตัวที่ 8 ก็ตกได้ mullet เหมือนเดิม ตัวที่ 9 เป็นปลาแซลมอนจ้ะส่วนตัวที่ 10ปลาพอกี้ น้ำหนัก 3 กิโลกรัมภารกิจสำเร็จพร้อมกับ level up เป็นเลเวล11จะว่าไปแสงในเกมตอนนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยกลับมาส่งภารกิจได้ของรางวัลเป็นกล่องเหยื่อล่อ
โอเค ตอนนี้กล่องเหยื่อล่อก็อยู่ในมือ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูว่าในกล่องเหยื่อล่อมันจะได้อะไรบ้าง โอ้โหได้เยอะจัด เอ้ย มี fish head เป็น ระดับเหยื่อล่อระดับ legendary ภารกิจนี้ถือว่าคุ้มมากทุกคนอย่าลืมมาทำนะ
ทีนี้ผมก็มีเหยื่อล่อไว้ใช้ตกปลาอีกสักพักแบบใหญ่ๆเลยได้มาคุยกับชาวบ้านที่ชื่อว่าเอนเจอร์พร้อมกับได้ภารกิจมาอีกเช่นเคยภารกิจอีกแล้วซึ่งรอบนี้เราจะต้องไปหาปลา perch มาให้เขาและค่อยกลับมาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งส่วนตำแหน่งของปลา
เขา
perch จะอยู่ที่เกาะรอสลิปแล้วก็ไปยังบ่อน้ำในรอสลิปนั่นเองแวะดูเบ็ดหน่อยละกันอยากได้เบ็ดที่ดีกว่านี้จังเลยแต่ตอนนี้ตังค์ยังไม่มีต่อจากนั้นก็แวะมาตกปลาตรงนี้เห็นว่าบรรยากาศมันดีแถมน้ำทะเลก็สีสวย
จง พอ ที่จริงผมเข้าใจผิดคิดว่าปลา perch กระดอบตรงนี้เหมือนกัน
ส่วนในรอบนี้ปลาก็มีความเล่นตัวกับผมนิดหน่อยแต่ก็สามารถตกมาได้เป็น ribbon elk แต่ในรอบนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมจับตามองให้ดีปลาแบบซิกแซกกว่าเมื่อกี้เยอะเลยแถมลด process ในการตก 15% รับรองว่าจะต้องเป็นปลาที่ rare มากแน่ๆแต่ด้วยความมือเทพมือฉมังของผมก็สามารถตกมาได้และเราก็ได้ปลา เอ้ยนี่มันหมึก octopus นี่นะโอ้ หน้าตาน่ารักสุดๆไปเลย และในรอบนี้ผมตกได้ blue shark น้ำหนัก 106 กิโลกรัมผมขอถามเพื่อนๆหน่อยนะครับคิดว่ามันจะขายได้ราคาเท่าไหร่มันต้องราคาดีแน่ๆเลยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมเริ่มด้วยที่ปลาไหลได้ 121 เหรียญแล้วก็น้อง
เหรียญ
octopus สีส้มสุดน่ารักอันนี้ได้ราคาดีเลยแหละ 188 เหรียญเนี่ยส่วนปลาฉลามที่ผมให้เพื่อนๆถ่ายได้
7
328 เหรียญโอ้น้ำตาจะไหล เดินเรือออกมานอกเกาะนิดหน่อยเจอกับน้ำวนที่มีแสงออร่าเปล่งปลั่งออกมาจากตรงกลางซึ่งอันนี้จะมารู้ความจริงที่หลังว่าเมื่อลงไปด้านในมันจะมีที่ลับที่ไม่ลับบางที่แต่คือผมเข็ดจากน้ำวนรอบที่แล้วไงก็เลยมายืนตกปลาใส่น้ำวนแบบนี้และตกปลาได้ 2-3 ตัวเลเวลก็ up ไปเลเวล 12 หลังจากนั้นผมก็พักไปกินข้าวซึ่งก็เปิดเกมทิ้งไว้แล้วเราก็ได้พบกับสิ่งที่น่าสนใจคือเรือผีสิงมันมาจอดเทียบท่าต่อหน้าเราเลย
นี่สินะข้อดีของการอัดคลิปทิ้งไว้
เป็นประสบการณ์ที่หาดูได้ยากมากใครเคยเจอต่อหน้าคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเดินทางต่อในยามพลบค่ำมุ่งตรงมาที่เกาะรอสลิดเบย์เหมือนเดิม และแล้วเราก็เข้าสู่เช้าวันที่8 แสงแดดอรุณก็ยังคงงดงามเหมือนเดิม
8
ต่อจากนั้นก็เดินเรือมายังเกาะซันสโตนแวะซื้อกล่องบนเรือเป็นกล่องคาร์บอนราคา 490 ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อมาทำไมลองมาตกปลาที่ location ตรงนี้ซึ่งการไปแต่ละเกาะเราก็จะได้ปลาที่แตกต่างกันรวมถึงกลางวันกลางคืนหรือแม้กระทั่งฤดูต่างๆในเกมก็จะมีผลต่อปลาที่เราจะได้และในรอบนี้ผมตกปลาได้ตัวจิ๋วหนึ่ง จิ๋วหนึ่งไม่พอแถมยังตัวใสอีกเราก็ตกปลากันอย่างข้ามคืนข้ามวันกันเลยทีเดียวซึ่งในช่วงนี้เราจะไปกันแบบไวนิดนึงเนื่องจากว่าผมนั้นดวงเกลือดวงเย่มากๆไม่ได้ปลาเละๆเลยครับนี่ขนาดตกจนเช้าสภาพผมนี่ดูไม่จืดเลยจากนั้นผมก็ตัดสินใจกลับมาทำภารกิจต่อดีกว่า
ภารกิจคุณผู้ชมอาจจะลืมแล้วก็
ที่ให้หาปลา perch น่ะตกอยู่ที่แม่น้ำเกาะรอสลิดก็ไม่ใช่ปลาที่หายากอะไรทำไมผมต้องตกอยู่นาน
มัน แต่ อ๋อใช่ผมดวงไม่ดีแต่ในที่สุดเราก็ได้ปลา perch มาแล้วจ้า
น้ำปลามาส่งแล้วจ้าได้เงินมา98เหรียญ EXP 150 เยอะจนน้ำตาจะไหลต่อจากนั้นในวันที่
กับ ไหลเลย
10 ภารกิจใหม่ของเราคือการตามหาปลาสเตอร์เจียนแต่ก่อนอื่นก่อนใดก็ต้องขายปลาในกระเป๋าก่อนหลังจากที่ขายปลาเสร็จเงินจาก 5,000 ก็กลายเป็น 10,000 และผมก็มุ่งตรงมายังเกาะที่มีปลาสเตอร์เจียนอยู่นั่นก็คือเกาะ Snowcap Island นั่นเองและเหมือนกับเกาะลอสลิดเบย์เลยคือเราต้องไปตรงบ่อน้ำอันนี้ก็เช่นเดียวกันแต่ด้วยความเสี่ยงใสสมองทึบของผมเนี่ยก็ไม่ยอมไปเปิดดูหรืออ่านให้ชัดเจนก่อนคิดว่าตกไปเดี๋ยวปลาก็ drop มาเองตกไปตกมาก็ได้มาเป็นล้อรถเลยทีเดียวไหนสเตอร์เจียน ไม่มีย้ายมาตกที่นาเกาะอยู่ดีๆเซิร์ฟก็ค้างตัดสินใจออกแล้วเข้าใหม่ผมก็ต้องเดินเรือไปอีกครั้งที่เกาะใหม่ซึ่งหลักๆเลยคือเรือเรามันช้าทำให้ไปถึงอย่างยากลำบากเมื่อมาถึงแล้วผมก็ยังตกปลาอยู่ที่หน้าเกาะเหมือนเดิมจนเข้าสู่เช้าวันใหม่ในวันที่ 11 แล้วตกปลาจากกลางวันเป็นค่ำจนเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่ลด process speed ในการตก 20% และนั่นก็คือหิน enchant และต่อมาผมก็นำเงินที่มีซื้อ
มา
surfboard ในราคา 1,500 เหรียญ
1,500 โอเคซื้อ spawn เลย
และนี่ก็จะเป็นการขี่ surfboard ครั้งแรกของผมเลยได้เจอกับภาพแปลกๆของเกมนี้ด้วยนะนั่นแหละขาวๆเอาแล้วก็หายไปหรือว่าจะเป็นผีหลอก
เพอเจอละ
ต่อจากนั้นผมก็เดินเรือมายังเกาะรอสลิดเพื่อหาเบ็ดที่น่าสนใจคือเราก็มีตังค์แล้วไงอยากจะได้เบ็ดใหม่ที่ดีกว่าเดิมเล็งไว้เป็นเบ็ด Fortune Rod แต่เงินเรายังขาดนิดหน่อยก็เลยไปขายปลาเพื่อหาเงินเพิ่มแต่เจ้าว่าก็ยังขาดอยู่หลักร้อยก็เลยต้องตกปลาเพิ่มอีกนิดนึงและดูเหมือนว่าเป็นปลาที่ตกยากด้วยนะก็ใช้เวลาตกนานเลยแหละครับแล้วก็ได้มาเป็นปลา cowbell เรียกได้ว่าตกปลาจนพระอาทิตย์ขึ้นอีกรอบ ตอนรับวันที่ 12 ในการขายปลาได้เงินมา 421 เหรียญซึ่งที่จริงแล้วผมมีเบ็ดที่อยากได้แต่ว่ามันต้องหาวังน้ำวนที่มันมีแสงออร่าเปล่งปลั่งออกมาแต่ผมไม่เจอนะครับด้วยความใจร้อนก็เลยซื้อเบ็ดที่เกาะรอสลิปไปก่อนและอีกอย่างเนี่ยผมคิดว่าได้เบ็ดใหม่เงินก็น่าจะหาง่ายขึ้นแต่ความจริงนั้นมันต้องไปดูต่อกันเลยและแล้วในที่สุดเงินผมก็มีเพียงพอต่อการซื้อเบ็ด Fortune Rod และเบ็ดนี้ก็มีค่า lucky ถึง 110% เลย แต่ก็ลดค่า lure speed 35%หลังจากที่ซื้อเบ็ดนี้ไปก็ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดนะ ออกเดินทางด้วย surfboard มาที่ใจกลางทะเล พร้อมกับตกด้วยปลาหมึกเป็นครั้งแรก ได้เจอกับอีเวนต์ swordfish ที่อุดมสมบูรณ์ ถ้าเกิดว่าเราตกปลาในจุดนี้ ก็จะมีโอกาสได้ปลา swordfish มากยิ่งขึ้น swordfish นี่ก็คือปลาดาบนะครับบ่ใช่ซอสพริกเด้อสำเนียงผมมันไม่ได้เลยโดยเบ็ดใหม่ของเราเราก็ได้ปลาที่มีน้ำหนัก 212 กิโลกรัมกันเลยทีเดียว ต่อมาก็ได้เป็นกล่องเหยื่อล่อที่มีคุณภาพ เปิดกล่องดูก็เป็นเหยื่อล่อที่เทพเลยทีเดียว แต่เสียดายให้น้อยไปหน่อย ซึ่งเราก็ยังคงตกปลาอยู่ที่บริเวณนี้ แต่ทว่าการตกในครั้งต่อมา คันเบ็ดเราถูกปลากระชากอย่างรุนแรง พร้อมกับลด process speed ในการตก 60%จะต้องเป็นปลาที่แรงมากแน่ๆ ซึ่งทางผมก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป ยังไม่ทันไรตกในรอบต่อไปก็ยังเจอปลาที่เซ็กๆต่อ โอ้ นี่ Big Swordfish ตกอย่างยาก มา ขอแบบเมื่อกี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่า นี่เดี๋ยวดูท่าอุ้ยช้าลงอีก 30%ด้วย แล้วก็เจอปลาตกยากอีกแล้วซึ่งผมก็เกือบจะชนะนะครับ
โอ้ตกยากมากแพ้ละ
แต่ก็แพ้ ต่อมาผมก็ได้เล่นเซิร์ฟมาเจอกับสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจ
แสงวนเนี่ยทุกคน แต่ผมไม่มีตังค์แล้วแต่เดี๋ยวผมจะลงไปให้ดู เนี่ย
หลังจากเราถูกวังน้ำวนดื่มเราก็โผล่มายังในถ้ำวอดิโก้แล้วก็ได้พบกับเบ็ดที่ผมอยากได้ แต่จำได้ไหมครับก่อนหน้านี้เราได้ใช้ตังค์ซื้อเบ็ด Fortune Rod ไปหมดแล้ว ซึ่งนี่ก็คือเบ็ด Nocturnal Rod ราคาเบ็ดนี้ก็อยู่ที่ 11,000 เหรียญขอแนะนำเลยว่าเบ็ดนี้จะมีโอกาสก็อย่าลืมซื้อมาใช้นะส่วนระหว่างนี้ผมก็ต้องขายปลาไปก่อนก็พอดีว่ามันมีพ่อค้าอยู่ในถ้ำนี้ถัดจากนั้นผมก็กระโดดลงมาอยู่ที่ส่วนลึกของใต้นี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมืดเลยเดี๋ยวจะขอเพิ่มแสงให้คุณผู้ชมสักประมาณนี้ค่อยสว่างขึ้นหน่อยซึ่งเราก็ลองตกปลาในใต้ถ้ำเลยละกันและปลาตัวแรกที่ผมได้ก็คือ
ครับ ได้ ครึ่ง ป่าอะไรวะ
พอตกอีกรอบก็ได้เป็นกล่อง carbon case มา น้ำหนักอยู่ที่ 16 กิโลกรัมต่อจากนั้นก็กลายเป็นวันที่ 13 แล้ว โดยที่ยังไม่ได้เห็นพระอาทิตย์พร้อมกับโอกาสได้ปลากลายพันธุ์ด้วยนะในวันนี้ ต่อมาผมก็ตกได้ปลา ขาวจั๊วและนี่ก็จะเป็นอีกครั้งที่ผมโดนลด speed ในการตก 10% อีกแล้ว ซึ่งตัวผมเองก็ได้แต่คิดในใจนะ ว่ามันเป็นปลาอะไรทำไมซิกแซกได้ขนาดนี้ แล้วก็ได้แต่มองปลาในน้ำที่ลักษณะมันเหมือนจะไม่ใช่ปลาซะทีเดียว แต่ด้วยความที่เราเป็นผู้เล่นใหม่ก็ยังไม่แน่ใจอะไรมากซึ่งเมื่อเราตกมาได้ก็จะเป็นกุญแจแบบ silver ด้วยนะ ซึ่งเจ้ากุญแจนี้เมื่อผมโทรไปถามผู้รู้น้องชายผมเนี่ยก็บอกว่ามันสามารถที่จะเปิดถ้ำใหม่ได้ แต่เงื่อนไขคือเราจะต้องตกปลาบริเวณนี้ให้ครบก่อนทุกชนิดแบบ 100%และมันก็จะมีปลาหนึ่งในนี้ที่ต้องใช้กรงปูในการดักไม่สามารถตกหาได้เนี่ยแต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้เตรียมใจมาที่จะหา เพราะฉะนั้นผมก็ไม่มีกรงปูเลย ซึ่งก็มีเพื่อนในเกมอยากจะไปถ้ำใหม่ด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกเพื่อนตรงๆว่าภารกิจผมยังไม่สำเร็จจึงไม่สามารถเปิดถ้ำได้ แต่ตกไปตกมาเราก็ได้ชนิดปลาใหม่ๆในตรงนี้มาเยอะอยู่นะ ยกเว้นรอบนี้นะครับแต่มันเป็นหินน้ำหนัก 17 กิโลกรัมด้วยถ้าจากการตกปลาอยู่สักแป๊บนึงผมก็ได้ทำการออกมาข้างนอก ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องมาขายปลาที่มีแหมพูดเยอะก็ปลามีเยอะ มีอยู่นิดเดียว ขายปลาเสร็จแล้วผมก็มุ่งหน้ามาที่เกาะสโนว์เพื่อที่จะตามหาปลาสเตอร์เจียนตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากเอ็งเจอร์มาถึงตัวแรกก็เป็นปลาที่ตกยากเลย ปลาอะไรครับเนี่ยลด process speed ในการตก 40%ด้วยแล้วก็ซิกแซกสุดๆ ผมกับปลาก็ได้ทำการยื้อกันอยู่นานเลย แต่ว่าฝั่งที่เป็นฝ่ายแพ้ก็คือผมเองครับ
โอ้โหตกอะไรวะน่ะ
หลังจากตกปลาตรงนี้ไปได้ไม่นานเราก็ได้ปลาสเตอร์เจียนมาในที่สุด
เอ้ ย สเตอร์เจียนโอ้โหก็จะได้
และก็ได้ทำการเดินทางออกจากเกาะนี้ไปยังเกาะลอสริซึ่งผมก็ได้เจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือแก๊งต่างชาติสุดสุลต่านเห็นหัวที่คนนั้นใส่เหมือนผมไหมล่ะครับ บอกเลยว่าราคานี้มีขนลุก ซึ่งคุณผู้ชมจำแก๊งนี้ไว้นะครับผมไม่ได้เสวนาอะไรกับใคร ตั้งใจจะมาส่งภารกิจปลาสเตอร์เจียนขายปลานิดหน่อย
เจียน
แล้วก็เจอกับแก๊งต่างชาติมารอผมบอกว่าเพื่อนเขาสนใจที่จะซื้อเขาบนหัวผมฉันเสนอให้ในราคา1 ล้าน Robux พร้อมกับเขาเหล็กดำคือต่างชาติพวกนี้เขารวยกันจริงๆเลยอะส่วนพวกเขาก็ยืนล้อมผมแบบกดดันสุดๆแน่นอนว่าผมต้องต้อนรับออกเซิร์ฟหนีดีกว่าฉันว่าเป็นนักตกปลานะไม่ได้ตั้งใจจะมาขายของ หลังจากเข้าเซิร์ฟได้มาผมก็สังเกตว่าตังค์ตัวเองหายไปไหนก็ได้ค้นพบว่าตัวเองได้ทำการเผลอซื้อของผิดไปหนึ่งชิ้นก็คือถังออกซิเจนสำหรับดำน้ำและก็ได้เจอกับพ่อค้าพเนจรมีเบ็ด
และ
mystic rod มาขายในราคา 500,000 บอกเลยว่าอยากได้สุดๆแต่ไม่มีตังค์เพราะนั้นเราก็ต้องหาตังค์เพิ่ม
Surfboard ผมอยู่ไหนอ่ะหาไม่เจอไอ้บ้าเอ้ยเอาละและเช้านี้เราก็จะไปกันที่ขอขโมยเรือได้ไหมเนี่ยขโมยได้หรือเปล่า ไม่ได้ จะโดเรือซะหน่อยว้าวนี่คือเกาะโจรสลัดที่น้องบอกนั่นเอง เกาะสวยมาก เกาะสวยเกาะนี้สวย
และแล้วในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเกาะ Forsaken Shore
ตรงนั้นน่ะจะมีปลาทองอยู่กระชัง
ตกเลยใช่ไหมตกในบ่อเลยใช่ปะ
ในบ่อนั้นเลย มันก็เป็นปลาทอง
ชื่อปลาคอเซ
ปลาคอแสนึกว่าแบนเกมมิ่งเราก็จะตกปลาอยู่ที่บริเวณนี้ยาวๆเลยก็เนื่องจากว่ามันมีโอกาสได้ปลาทองด้วยนะ เจ้าปลาทองเนี่ยขายได้ราคาดีมากๆเลย แต่ปลาที่ผมได้แต่ละตัวเนี่ยห่างไกลกับปลาทองเยอะจนกระทั่งในรอบนี้การตกที่สุดแสนยากลำบากผมก็ตกอยู่นานเลยแหละครับ
ซึ่ง
และปลาที่เราได้ก็คือกัปตัน Golden Fish นี่สินะปลาทอง
โอ้ตัวเล็กติดเดียวเองนี่นา
และยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ 15 พร้อมกับอีเวนต์ล่าปลา shiny และการตกปลาที่สุดแสนจะระทึก
ยากจัดยากไม่พอแม่งลด speed 30% สวิกเอ๊ะอย่าสวิก
คือจังหวะนี้เราต้องให้ภาพมันบรรยายอะเนาะ
ผมตกจนเกินครึ่งหลอดไปไกล
แต่ปลาก็จุกหลบเก่งเหลือเกิน อีกนิดเดียวเท่านั้น แค่ลำพังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับปลาตัวนี้ลำบากก็ยังไม่วายมีเพื่อนในเซิร์ฟเอาปลามาอัดหน้าผมอีก
ก็ยาก
ซึ่งจริง ๆ คือผมเกือบชนะแล้วครับ แต่ผมเสียศูนย์เสียสมาธิไป จนทำให้คันเบ็ดขาดในที่สุดคงไม่ต้องบอกนะครับว่าการแพ้ครั้งนี้ผมเสียใจมากขนาดไหน
มั้ง น่ะเรียบร้อย ก็เลยต้องกลับมาตกปลาง่อยๆแบบนี้
ชอบไหม ไม่เป็นไรครับ รอบหน้าเราค่อยเอาใหม่ ต่อจากนั้นผมก็ได้มาแวะซื้อกงปูที่เกาะลอสลิดพร้อมกับการออกเรืออย่างเคว้งคว้างไร้จุดหมายสุดๆ
เราจะไปไหนกันดีนะ
เอาเป็นว่ากลับมาที่เกาะฟอลสเกนโชก็ตกปลาอยู่ที่ตรงนี้สักพักใหญ่ๆเลย
และ
แล้วก็ได้ปลาทองมาด้วย
ถึงแม้ว่าจะเป็นราคาที่โดน nerf แล้วก็เถอะ
โดยการตกปลาในค่ำคืนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมได้พวกกล่องมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกล่องเบ็ดหรือถังปลาต่างๆ
มาก
อย่างอันนี้ก็ได้มาเป็นถังปลาอีกแล้วน้ำหนัก 15 กิโล
ที่บอกว่าได้พวกกล่องพวกถังเยอะนี่คือเยอะจริงๆ
ซึ่งในส่วนต่อมาเราจะมาทำการขายปลากันเลยตัวแรกที่เราจะขาย
เลย
Schoolie Sailfish น้ำหนัก 65 กิโลกรัมได้ในราคา 280 เหรียญ
บางทีผมก็ท้อเด้อ
เดี๋ยวต่อมาลองเป็นปลาทองดู น่าจะได้ราคาดีแน่ๆ 749 เหรียญอย่างนั้นเหรอ
งั้นลองปลาทองอีกตัวที่น้ำหนักเยอะกว่าเดิม
1,632 เหรียญได้อยู่
งั้นต่อมาก็ขอขายปลาหมดกระเป๋าเลยละกันได้มาทั้งหมด 2,766 เหรียญ
ตามต่อด้วยการออกมาตกปลาที่กลางทะเล ตกปลาถึงเช้า เข้าสู่วันที่ 16 ถึงกระนั้นหัวใจการเป็นชาวประมงของผมก็ไม่เคยเลือนหลางหายไป ตกปลาอยู่กลางทะเลไม่นาน
ไป
ผมก็ย้ายมาอยู่ที่เกาะรอสลิดและตกปลาตรงบ่อน้ำแทน
เห็นเขาบอกว่าเกาะนี้มันเหมาะกับมือใหม่ผมก็เลยมาบ่อยอะครับ
ไม่ทันไรผมก็มาตกที่น้ำพุฟอร์สเคนโชเรียกได้ว่าตอนนี้ผมย้ายไปเรื่อยเลย
เรียก
คุณผู้ชมคิดว่าผมควรไปตกที่เกาะไหนดีใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะอ่าฮะได้เป็นปลาทองอีกแล้ว
ครับ
จึงแม้จะถูก nerf ก็ตาม แต่ผมก็ดีใจทุกครั้งที่ได้มานะ หลังจากนั้นผมก็ซุ่มตกปลาอยู่ที่ตรงนี้ยาวเลยเพื่อเป็นการประหยัดเวลาคนดูผมก็จะตัดข้ามไปเลยนะครับ
แต่
ในวันที่ 17 ผมตกปลาจนถึงช่วงเย็น แล้วก็นำปลาที่ได้มาขายกันเลย ไอเราก็อยากได้เบ็ดใหม่ที่มันดีกว่านี้คือเบ็ดนี้ที่เราใช้อยู่ตอนนี้มันตกยากเกิน
กว่านี้ไง
หลังจากขายปลาทั้งหมดของเราก็มีเพิ่มมาราวๆ5,000
เงิน
เหรียญ และสิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือการซื้อเบ็ดใหม่จากเพราะรอบที่แล้วตังค์เราไม่พอใช่ไหมรอบนี้เราก็มาแก้มือกันเลย และนั่นก็คือเบ็ด Nocturnal Rod ในราคา 11,000 เหรียญ เบ็ดสำหรับต้นเกมค่อนไปทางเกมที่ผมอยากได้มานานในที่สุดมันก็มาอยู่ในมือผมแล้ว เรามาลองเจิมเบ็ดด้วยการตกปลาในถ้ำด้านล่าง ซึ่งชนิดแรกที่เราได้ก็คือเป็นกุญแจเลย แล้วเราก็เข้าสู่เช้าในวันที่ 18 ทำไมเวลามันผ่านไปไวจังเลยช่วงหลังเนี่ยสำหรับอีเวนท์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือปลา shiny มีโอกาสได้มากขึ้น กับปลาฉลามขาวที่มีโอกาสเจอได้ในทะเลแห่งนี้ ซึ่งผมก็จะไปตามทางที่ข้อความบอกเลยเพื่อไปตามล่าปลาฉลามขาวพอผมเดินทางมาถึงเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลย ซึ่งผมไม่เข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ ใครรู้ก็สามารถบอกได้นะ หรือคือตรงนี้เป็นอาณาเขตของฉลามขาวแล้ว
เป็น
และต่อจากนั้นผมก็ทำการเดินทางมายังเกาะซันสโตน
เกาะ
คือเจ้าเกาะนี้เนี่ยเห็นว่ามันมีระบบการ enchant เบ็ดแล้วก็มีขายหิน enchant อีกด้วยก่อนอื่นขอแวะขายปลาสักหน่อย
แต่
เมื่อผมขึ้นมายังด้าน
ด้าน
บนของเกาะซันสโตนแล้วเนี่ยก็พบว่าเลเวลของตัวเองยังไม่ถึงนะครับ แล้วเราก็ตกปลากันอยู่ที่เกาะซันสโตนจนเช้า ตอนนี้ผมได้เวล22แล้วนะครับ และต่อจากนั้นเข้ามาในเซิร์ฟอีกทีก็มีอีเวนต์คริสต์มาสแล้วได้ของฟรีมาหนึ่ง Aurora Lantern แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็นกล่องของขวัญซึ่งผมสงสัยว่ามันคืออะไรก็เลยทำการลองซื้อดูซึ่งมันก็คือที่ทุ่นที่ติดไว้กับเบ็ดผมเนี่ยก็อยากจะลองขายเจ้ากุญแจที่ตกได้มา
ดู และ
คือผมมีหลายอันไงก็อยากจะลองขายสักอันนึง
900 ได้อยู่
แล้วเราก็ออกเรือกันมา
อ๋อลืมบอกไปผมมากับน้องภูนะครับ FC ประจำช่องของเรา เป้าหมายของเราก็คือเกาะใหม่นั่นเอง แต่ด้วยความชำนาญในการเดินเรือของน้องภูโอเค เฮ้ยเราอะไรอะไร
เรือจมเรือจม
ตายทำไมเราต้องมาอนาจใจแบบนี้วะ
เรือโดนน้ำวนกดไปแล้ว
น้ำวน ขอพูดได้เลยคำเดียวนะครับว่าสภาพ
จากการเดินเรือธรรมดา
กลายเป็นผู้ประสบภัย
ผมจึงต้องงัดวิชามาใช้
ย่องเบาบนน้ำจนขึ้นฝั่ง
และผมกับน้องภูก็เดินทางมายังจุดเป้าหมายที่เราจะตกปลากันในวันนี้จนถึงวันที่ 20 เลย
เบ็ดที่บูชายเนี่ยได้ข่าวว่า
Bubble Shop เขาก็รับฟาร์มด้วยนะครับราคาดีแล้วก็รวดเร็วมากหรือว่าจะเป็นไก่ตันนะเบ็ดที่ภูใช้อ่ะตัวละ50 บาทเท่านั้นแล้วก็แถมตังแถมเบ็ดอื่นอีกด้วย
ถูกถูกถูกมากเลยพี่
ที่ไหนที่ไหน
Bubble Shop
และนี่ก็คือปลาที่เราได้โอนิโคดัส
ซึ่งมันก็ไม่ได้หายากอะไรหรอกนะเฮ้ยอะไรอะแหม่ขึ้นมาขายเลยนะใครจะไปซื้อใครจะไปซื้อ99 Robux ได้เรือสวยอะพี่ได้หมึกกรุบ mullet โอ้ 1.1 กิโลกรัมรู้จักในน้ำ
ต่อจากนั้นเนี่ยผมก็อยากจะเพิ่มโชคให้ตัวเองการใช้
โดย
99 Robux แก้ปัญหาแต่ก็จะ boost โชคให้คนทั้งซ้อมเลยแบบคูณ2
ไอเราเนี่ยไม่ค่อยได้อะไรดีๆหรอกแต่ไอคนข้างๆเนี่ย
ได้หมึกอะไรอย่างนี้อีกแล้ว แต่ทว่าในขณะที่กำลังตัดพ้อในใจอยู่นั้น
เฮ้ย
มาแล้วไงพี่หมึกมาแล้ว
โหตกยากอะ
คือดึงกันยังไม่ถึง5 วินาทีเลยครับตกอย่างยากทำให้ปลาหมึกนั้นหลุดมือเราไปในที่สุดเราก็เข้าสู่เช้าวันที่ 19และตอนนี้ผมก็ตกได้ปลาที่ในน้ำมันตัวใหญ่มากๆผมคิดว่ามันน่าจะน้ำหนักเกิน1,000 กิโลอย่างแน่นอนซึ่งเมื่อเราตกมาได้มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆน้ำหนัก
ซึ่ง
1,000 กิโลตัวอย่างใหญ่เลยแต่ผมจะ spoil ตรงนี้เลยนะครับผมอุตส่าห์ดีใจมันขายได้แค่100 กว่าเหรียญเองราคาโคตรถูกแล้วผมก็ level up เป็นเลเวล 23
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรในน้ำอย่าบอกนะปลาโดนฟีแจกแข็งมาอีกแล้วอะโอ้โหชัดเจน
และผมก็เจอกับปลาที่ลด process speed ในการตก 35%
พี่ตกได้อะไรอีกอะ
ปารีเจนพี่
โอเคตามนั้นแหละมันคือปลา legend
โดยจังหวะนี้ผมก็ไม่ยอมแพ้แบบสุดๆผมก็สู้กันอยู่นานแบบเป็นนาทีเลย
และในที่สุดเราก็ได้มา
เย้ 2,000 กิโล
เบ็ดเรารับน้ำหนักได้สูงสุด 2,000 กิโล
เจ้านี่คือ maximum สุดของเบ็ดเราแล้ว
และช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ไม่มีปลาแลออกเลย
และเราก็เข้าสู่ค่ำคืนของวันที่ 19
อันนี้ผมตกได้เป็น fragment นะ
ไหนๆก็ใกล้จะจบคลิปแล้วเนี่ยก็แวะซื้อทุ่นของเบ็ด
เอาไว้ตกแต่งให้ทั้งภูและผมก่อน
โอ้และคุณผู้ชมดูนี่สิครับผมตกได้อะไรในน้ำก็ไม่รู้ตัวใหญ่มาก
ภูใจเย็นภู <laughs> เหมือนเกิน
นี่ และที่ผมได้ก็คือ
กระดูกสันหลัง
ของ
เมกาโลดอน
ความหายากอยู่ในระดับตำนาน
และกระปาตัวใหญ่น้ำหนัก 1,000 กิโลกรัมมาแต่ไกล
แต่ผมไม่แน่ใจหรอกนะครับราคาโคตรห่วยกลับกันแล้วดูเจ้าภูมันตกได้สิคิงผมจะจัดเลย
แต่ และก่อนที่เราจะเข้าสู่เช้าวันที่ 20 นั้น
ผมก็เจอปลายักษ์ที่มีความจับยากมากกว่ารอบที่แล้วลด process ในการตกถึง 70% ความยากก็ค่อนข้างแต่ติดตรงที่ตกนานมากเนี่ยแหละแทบเมื่อยเลยครับ
เป็นดีกว่า ความเร็วมันดีกว่าเยอะ
โอ้ โหตกอย่างยักษ์
และเราก็ได้ปลาระดับ mythic อีกครั้งหนึ่ง
เจ้าตัวนี้มีนะว่า
เฮลิคอพิออน
ใหญ่พูดเป็นครั้งที่2ก็พอ
ในที่สุดตอนนี้เราก็เข้าสู่เช้าวันที่ 20 ซึ่งการเดินทางใน
ซึ่ง
2 วันสุดท้าย เราได้อะไรใหม่ๆเยอะมาก และก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยแต่สนุกสุดๆ เดี๋ยวเราจะมาลองขายปลากันดูเริ่มโดยปลาแช่แข็ง
ดู
freeze ก่อนเลย
ได้ในราคา188 เหรียญต่อมาปลาตัวอ้วนยักษ์น้ำหนัก 1,000 กิโลกรัมได้ 99 เหรียญ
นี่มันน้อยสุดๆไปเลยไม่ใช่เหรอ
กระดูกสันหลังของเมกาโลดอน 1,020 เหรียญถือว่าได้อยู่
1 ดังเคิลออสเตียนปลา regen น้ำหนัก 2,000 กิโลกรัมขายได้ 2,300 เหรียญปลา mythic เฮลิโคพิออนขายได้ในราคา
ขาย
5,800 เหรียญและนี่ก็คือเรื่องราวการผจญภัย
map Fisch
ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 20 จากทางนายฟ้อนถ้าใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และอย่าลืมไปใช้บริการทาง Bubble Shop ล่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ